สบายดีพี่น้องสบายดี
ลูกหนึ่งมาหนึ่งมันใส่เขาคือไปได้ตัว
พอพอกับซองเอินคือเก่าพี่น้องเลย
บริเยอะแยะ มาลกขาหนึ่งมันคือ
หน้ามันยังจังไห้แม่นในเทิงนะ
สามร้อยน่ะเรือไป
บอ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 พอ
อยู่พุ่นน่ะ
หน้าสิบสองให้
จะได้เนี่ยสี่ร้อยนั่น
ยังยังยัง
ได้อันใหญ่ใช่
เอากะสี่ร้อยกับมันเบิดไปละเด้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งครับอีกคันนี้สามร้อยกับบ่ ยังบ่พอ
สามร้อยห้าสิบนั่นบางที
อืม
เออเออ
โอ้ยแถวหลุมนั้นบ่ได้ให้ใหญ่
โอ้ย
มันใหญ่มันเปลืองจะสามไห่มันเต็มแล้ว
เฮ้ยจื้อเด้อเฮ้ยกำก้าเจ้านะจื้อเด้
ตามให้บ่
อ
พอร้อย
อีบ้ามันตายดำที่
ว้ายดำ
จังน้อยบักเสียงเมียงมันสิลากกำก้าเจ้า จื้อเอาเด้อ
น้ำมันยังลายอยู่เลย
น้องดีแท็กพี่น้องเอ้ยมาลกเอาก้า เมื่อดำอยู่หน้าเพิ่น
บ่ได้ทางเขา
มันมีกาดำ
อะไรที่โกรธวะ
มันเลยปั่นให้
อืม
ทางเขาน่ะ
เขาโลกห้าก็ได้สิบกว่ามัดได้เลยให้หนึ่ง
ไป
เขาน่ะ
อืม
เออไปเดินห่างเนาะ
หาหน้าให้อีเทิงมันบ่ได้ใหญ่เฮ้ยยังจังให้อีเทิงนะ
เจ็ดมันตอนนี้
มาเจ็ดให้หนึงเหลืออร่อยมากหลังพ้นตกเศร้าพี่น้องเอ้ยมาลกกาเมื่อดำอยู่หน้าบันปังคือเก่ายังบ่แล้ว
หน้าลาย
คึมขนาด
ว้าว
หลายจนบ่มีหน้าเหตุ <laughs> หอยเอ้ยตัวสิไปไสสิไปหาเฮ็ดบ่
ไว้นี่พี่น้องเขาที่ไปหาเฮ็ดเฮ็ดได้ข่าวว่าเฮ็ดปวกออก
สบายดีพี่น้องเอ้ยลงตะกร้าอีกก่อน
บริกินดอกพี่น้องเอ้ยกันเฮ็ดออกจะได้ผดำนา
คนจะตก
นี่แม่เฮ็ดนี่อะไรเนาะ
เอาเอานะ
มันตกเลยเลยก็สิ
โอ้ยงั้นสิลงโลกกันยังบ่มีหม่องโลกพี่น้องเอ้ย
เออ
น้ำยังหลายบ่
น้ำยังไหล
หาสองมือคนนี้
หอยเอ้ยจูงลบไปลบมาอยู่
ใครจูงลงไปลงมา
พอแล้ว
นี่เฮ้ยอันเขามากินพันนี่เฮ้ยนี่ไม่น่าแท้ๆนี่
ต้องมาซ่อมมันเลยเนาะแม่นท่วม
คุณนะไปกินก้าคุณนะ
มันบอกกินอีมุมน่ะ
นั่นกิน ว่าจะได้มันกินเลย
สั่นได้ไหมเอ้ยบางจัน
เฮ้ยนี่นานี่ก้านี่เขาว่าโรคเอาเครื่องหนึ่งนะเครื่องท่านนะเขาบ่ได้เอานะ
ให้เครื่องเด้เอาแล้วพอมันกินแล้ว
น่ะ
ไอ้พวกขามนะ
เออ
ปล่อยให้
พ่อเลยป้าเลย
ปลาเลย
ท่านว่าพ่อแล้ว
มันเค็ม
ปล่อย
เค็มแห้ง
ปล่อยปล่อยให้กินก็ต้องในโลกโตมัน
ว่าอย่าปล่อยแล้วเข้ามาเนี่ยนะ
ลบออกลบดูไม่ได้หากิน
รถจูเหยียบบ่แตกได้บ่เห็นบ่ตะกะอะน่ะจนกูมาลบออกตาเทิงกูบ่ได้ลบเห็นบ่
โย ยังสิให้เอารถเฮาลบคืนมาอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
หัวตัวจะมาเอารถเฮาก็เอาเฮ้ยรถเฮาก็อยู่บ้านพูนตัวสิบ่ขี่คาละ
เอาเลยคือขี้ละแท้มากะมันคือ
มันกีบได้ไหม
โอ้ยมันหัวมัดก้ามันงามวะ
เอาไปแน่ตัวอื่น
ปาด
เฮ้ยแม่น้องดำมาเห็นมือน่ะให้กูจักร้อยหน่อยเด้อเฮ้ย
กะละเนี่ยคือบอกให้มันอะตัวนั้นน่ะกะมันนี่เนาะ
โลกของเจ้านี่มันพ่อจะก่อนที่จะได้ก็มาเอาโลกอยู่โซนได้
อะไรลบอันไว้ใส่ตาของกันในเด้อ
ปาด ห่วยเฮ้ย
ร้อยหนึ่ง
สวัสดีพี่น้อง
หนึ่งในช่องลบ
เฮ้ย
สวัสดีป้าลุง
ออนไลน์ดอกกันอันร้อยหนึ่งแล้วกันขมัด
อันอันนี้เราแข่งกันไว้จะได้จากลายมัดแข่งกันบ่เถอะ
แข็งแดง
มาโลดนะ
ฮอดฮอดอันนี้แหละหมอนี่เฮาก็สิดำ
เอาล้างอะไรอยู่
ใช่เดี๋ยวฉันว่าคนแห้งเอาแต่แกอันนี้โอ้ย
มาเงินมาลงกะพี่น้องเลย
ได้หมัด ถ้าได้หมัดแล้วก็บ่อยากหยุดเฮ้ยก็บอกให้เอาไปนิ้วมานี่นะนี่
นี่ เออมันงามมันงามกว่าเจ้า
ก็สิเบิ่งก็
ห่วยกลับคืน
เอาเกี่ยวมาฮุกกี่นี่
เดี๋ยวมาให้มันสอก
มองเกิดแล้วบอล
เอา มีน้องเอิม
อ้าวพี่น้องขอโทษขออภัยว่าบ่ม่วน
มีหูขี่หูด่าอีก
เกี่ยวมาให้มันสอกอยู่เนี่ยบ่
กูบ่ได้พาไปได้ทั้งทางกันเปื้อนซะ
โอ้ยทางมันเปลี่ยนได้
ทั้งทางบ่เปื้อนใครอยู่
เฮ้ย โลกาแล้วจังเกี้ยว
โอเคมันก็ได้ล้างสู้กับแม่บ้านนักแหนงก็มัด
ไป
โลกาได้จังเกี้ยวเฮ้ย
แหนงมามันก็มัดเอามัดเอา
เอาเก่งออกไปยังนะ
เอาเขาบอกเอามันมากินเนี่ยอ่างวน
โอ้ยสิมาปล่อยมันกินมันกินเข่าวนะบอกหัวป่าไว้ไว้นะ
ฝากไว้สิ
เนี่ยอะไรแค่อันนี้นะ
บวกปีนอยู่ดอกคู่ขึ้นมา
ลกเลยแวะกูจะไปมัดเอาดอก แม่มึงมาจังโลกไหม
ว่าให้ท่านนายกครับบ่
อืม
เรียกเข้าไปไม่เท่านางของหมอก
เอ้ยยังคือเงาคือกันแท้เงาสำคัญแท้
โย่โย่
ยามนี้เด้อตากล้องเอ้ยบนมีตาลังได้มีแต่ตาหนา
ปาดน้ำโพดว่าน้ำในให้ตะกะ
ยังเล่นอยู่เลยไผแล้วไงซ้อมงัวให้แม่
อ้ามก็เป็นของเบิดแล้ว
เสือมันมืดมันบ่ตกมือแรงเลยค่ะ กันได้สิได้ดำ
โอ้ยอืมไล่ลงมา
โอ้ยยังหน้าสี่ให้หนึ่งบ่ต้องดำมันดอก
ที่ให้นี่แล้วมันจะได้ได้กูหมู่
โอ้ยมัน มันแดดมันแดดสิขึ้นจากดับหมดเด้
อลี
ดีแล้วมันค่าก้า มันบ่ค่าก้าเด้มันแล้วเบิดแล้วนี่
ที่ให้นี่แล้วมันจะงามกูหมู่
แม่เอาตอกมาให้แค่นะแม่
บ่ได้กันบ่หมาดได้
เอา
มันจะงามกว่าที่สี่ให้ดำน้ำหลังเออ
โย่มอนี่ <laughs> นั่นจังหวะนั้นนั้นพี่น้อง
ยังก็เอิ้น
โอ้ยมาบ่ผ่ากะนี่กันทักกันอย่างออกมาวังไดนี่ <laughs> ว่าวนัวหัวม่วนกับพี่น้อง อ้าวกระทินก็จะมาโลกาติทินลุยเลย
มึงอย่าล้มนะ
ลกลกทิ้งลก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 
บ่ลงนะได้เห็นน้ำลาย
หยา
ลกลกทิ้งลกเนี่ยให้แม่มึงลก
หยาลิ้นโล
อีทิน
มึงบ่ได้มีสิทธิ์เปลี่ยนไหน
ลกนี่ให้แม่มึงลก
อย่าเฮ้ย
หน่อยไปที่คุณจะเอาเท่าคุณไปล่าอยู่นะเอิ้น
มันตายไปเลยบอกบัง
อยากเลย
อยากเฮ้ย
วันนี้ชิ้นดับเลย
อันซีนมันเน่าแล้ว
มึงมานั่งน้องมึงอะ
โยเตะในได้หัวหนะ
เตะแน่เด้อ
เสียงรถไถแม่น้องดำแล้วนี่
น้ำบกเลยเอิญ
น้ำในใส่บก
แน่อะนะหวย
จากแล้วคัน
กันสิไปหาถ่ายคลิปก่อน
คันบบกอีพอได้สิขวมไปได้
เกอ
โอ้น้ำคือมาใช้งานแต่กู
อืม
น้ำคือบ่แม่นน้ำตะกะ
เกยโลกละเตในได้หัวหนะ
มาได้ดำหน้ามาเดือนหนึ่ง
สบายดีพี่น้อง
มาลกกามาลกสูตรทานสิ
เขาหยุดละหยุดเนาะ
หยุดอันนี้เรา
บูน เดะหามึงเบิ่งดูหามันบ่มียาติ
เลือกออกแล้ว
นี่
นี่คือกันนั่นแหละหยานะเบิ่งสิโทรให้แม่บักดำมาโลกอากาศก่อนมาโลกด่วนสีดำตานี่
นี่ตัวกา เงาดีหรอ
แม่อีมินบ่มาเอาบ่นอกกานี่
เราบ่อึดดอก
ใช่ยังไปซ้อม
บ่อึดนะกูจะได้นะเดี๋ยวนี้นะ
เอาตาของกูหั่นน่ะ
เออใช่ค่ะตะกะมันลกลกเอ้ยแคท
เออตาบ่ตอดแล้วยังลายอยู่แล้วสิน้อย
ตายก็มันบ่เป็นตาที่แตกกะมันละเนาะ
บ่อึดนะกูจะได้กะนะเดือนนี้นะอุ้ย
ตามันบ่งาม
มันบ่ได้ยากใครเดือนนี้นะ
ตามเนาะดำเนาะกะมันบ่เอา
กระลำยังไง
มันสะสะกะของมัน
สั่นหักกีได้กะเรา
มันกินพักเนี่ย
เฮ้ยใครอยากกินต้มเป็ดมืออื่นไปดำนาซอยกันเด้อ
เป็ด เป็ดแม่หมอไข่กับปั้นสิอึด
มันบ่แซ่บเท่าเป็ดเฮานะ เป็ดเฮามันยาก
แต่เขาอยากกินต้มไก่เขายังสั่งหมอไข่เอามาโลดเอาไปดิสอได้เบิดหลายโตแล้วพ่อ
เนาะพี่น้อง
มันมาเลือกนะ
ไปเอามาขาดจากคลองดอกมาผู้ไปเอาก็ได้ กินแล้วพันย่างมาได้
เอามาขายเจ้าของ
ตัวนี่เช้าลงหัวหน้าตี
กินแล้วก็ย่างแล้วบ่านี่ปวดขาอึดคืนเนาะแต่
ร้อยน้ำมันบกแล้วให้เทิงน่ะร้อย
อาบไปพอแห้ง
บ่ได้กันบ่ได้เตะได้กันยันเปียก
มีอยู่หามา
เอ้ย
เจ๊ก้าเหยียบก้าเขาติ
เฮาก็สิได้เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้องจ้าผิดพลาดหยังกะกราบขอโทษขออภัยเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่
แล้วเขาก็ได้หน่อยยังวะพี่จะบอกกองบักใหญ่
อยู่ดีมีแห้งเบิดสมองสวรรค์เบิดสุขุสุคน
เอาเฮายาให้อยู่ เออว่า
สบายดี